ครับสวัสดีครับอ่าวันนี้จะมานี่นะครับเนี่ยนะครับ <laughs> ยังไง จะมาคนขี่มอเตอร์ไซค์ เนี่ย เนี่ยเนี่ยโอ้โหแย่เนี่ยเนี่ย ยางรั่วเนี่ย เนี่ย นี่ครับเนี่ยโอ้โหยัง นี่ครับเนี่ย นี่ก็ก็ดี นี่ครับ เพื่อนเพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ Scoopy เดี๋ยวสวยไหมเนี่ยเพื่อนเพื่อน เนี่ย เนี่ย นี่ขอนั่งนี่ก่อน ก็เคี่ยวข้ามหมดอีนี่นะครับเนี่ยโอ้โหเนี่ย นี่ไง ตะเข็มขึ้นกิโลเมตรแหละครับเพื่อนๆเนี่ย แต่ขึ้นนี่เนี่ยคือสตาร์ทรถเนี่ยขึ้นหมดอีนี่นะครับเนี่ย นี่ไง โอ้โหนี่เสร็จนี่นะครับเนี่ยความเร็วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่อ่ะ เนี่ย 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 นี่ค่ะเนี่ย เนี่ยโอ้โหเนี่ย นี่นะคะโอ้โห เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ไง นี่ไง แต่แดส เนี่ย สีขีมนี่นะครับ ที่นี่นะครับ ข้อนี้นะครับ